ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ มาเริ่มกันที่การงานของชาวราศีกรกฎกันนะครับสำหรับการงานของชาวราศีกรกฎดาวประจำตัวด้านการงานของคุณคือดาวอังคารการที่ดาวอังคารของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนของราศีสิงห์แบบนี้เรียกได้ว่าการงานของคุณก็ยังมีจุดขับเคลื่อนที่ดีอยู่มีความสำเร็จเกิดขึ้นได้อยู่แต่เนื่องจากว่านะครับดาวอังคารซึ่งถือว่าเป็นธาตุลมโคจรไปอยู่ในเรือนธาตุไฟอย่างสิงห์แบบนี้ก็อาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะมีการอึดอัดหรือการปะทะหรือในเรื่องราวของปัญหาต่างๆเกิดขึ้นจากการแข่งขันหรือการช่วงชิงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นทำให้การงานของคุณยังรู้สึกถึงการรุ่มร้อนนะครับมีการที่จะอึดอัดหรือความที่เป็นอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นได้อยู่ต่อเนื่องเช่นเดียวกันถึงความสำเร็จจะเกิดขึ้นก็จริงนะครับแต่มันก็ยังเป็นลักษณะของการที่รุ่มร้อนอยู่หรือไม่สบายใจเกิดขึ้นได้อยู่ต้องรอนิดนึงครับรอจังหวะหลังจากวันที่18สิงหาคมในเวลา 02:59 น.รอให้ดาวอังคารซึ่งถือว่าดาวการงานของคุณนะครับเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกันก่อนช่วงเวลานั้นนะครับจึงจะเป็นลักษณะการงานที่จะมีความสุขนะครับเกิดขึ้นหรือการงานจะลงตัวมากขึ้นกว่าเดิมคุณจะรู้สึกว่าการงานของคุณอุปสรรคต่างๆเริ่มลดน้อยลงการปะทะหรือรามความรุ่มร้อนหรือความร้อนเนื้อร้อนใจนะครับเกี่ยวกับภาวะการงานก็จะเบาบางลงไปในช่วงเวลานี้เพราะเปรียบเสมือนกับดาวอังคารนะครับที่โคจรไปอยู่ในเรือนดินอย่างกันนั่นเองและนอกจากนั้นนะครับดาวอังคารที่อยู่ในเรือนราศีกันตรงนี้ยังติดตำแหน่งที่เรียกได้ว่าเป็นมหาจักรอีกด้วยมหาจักรอาจจะเหนื่อยนิดนึงฝ่าฟันหน่อยแต่ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในตำแหน่งที่เติบโตขึ้นดีขึ้นหรือในสิ่งที่คุณคาดหวังได้ด้วยเช่นเดียวกัน จึงเรียกได้ว่านะครับอิทธิพลของชีวิตของคุณในด้านการงานสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ด้านการงานของคุณนะครับที่จะเกิดขึ้นในรูปแบบที่ดีก็คืออาจจะต้องเฝ้ารอหลังจากวันที่18สิงหาเป็นต้นไปที่จะเจอจุดที่ดีซึ่งก่อนหน้านั้นหรือครึ่งเดือนแรกของคุณอาจจะเจอสภาวะอึดอัดนิดนึงตึงเครียดสักหน่อยนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะครับสำหรับการเงินนะครับของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นการเงินที่ดีมากๆกันเลยทีเดียวเพราะว่านะครับอิทธิพลของดาวการเงินคือดาวอาทิตย์โคจรมาทับตัวของคุณนะครับณเรือนกรกฎแบบนี้ทำให้ชาวราศีกรกฎเองมีรูปแบบของการเงินที่ลุกโชนขึ้นมาทำให้คุณรู้สึกมีความรุ่มร้อนกระหายความสำเร็จเกี่ยวกับการอยากจะสร้างเงินและก็สร้างความสำเร็จเกิดขึ้นกับเขานั่นเองยิ่งนะครับหลังจากวันที่18สิงหาคมในเวลา 02:59 น.อาทิตย์นะครับซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณจะยกเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ณเรือนของภพราศีสิงห์เรียกได้ว่าอยู่จุดตรงนี้ดาวการเงินของคุณจะมีความร้อนแรงมากมีคุณที่จะมีเกณฑ์การได้เงินก้อนใหญ่เงินก้อนโต ความสำเร็จด้านการเงินจะก่อตัวขึ้นมาใครคาดหวังความสำเร็จด้านการเงินไม่ว่าจะเป็นเงินที่คุณรอคอยอยู่หรือเงินที่คุณคาดหวังอยู่จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นับตั้งแต่วันที่18สิงหาคมในเวลา 02:59 เป็นต้นไปนี่แหละครับเป็นจังหวะที่ดีมากๆเพราะไม่เพียงแค่ว่าดาวการเงินคือดาวอาทิตย์แข็งแรงเท่านั้นแต่ยังมีอิทธิพลของดาวศุกร์นะครับซึ่งถือว่ามาจากภพลาภะเรือนของโชคลาภก็ยังอยู่ในเรือนการเงินอีกด้วยก็จะขับเคลื่อนให้คุณนะครับมีเกณฑ์การได้เงินแบบฟลุกๆกับเขาได้อยู่แต่เนื่องจากว่าดาวศุกร์อาจจะโคจรพักองศานิดนึงโคจรวิปริตหน่อยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าโชคลาภแบบเล็กๆน้อยๆหรือความฟลุกเข้ามามันยังมีความไม่ชัดเจนอยู่หรือมีความไม่มั่นคงอยู่ฉะนั้นลาภใหญ่อาจจะหวังยากนิดนึงแต่ลาภเล็กๆนะครับก็ยังพอได้กับเขาอยู่นั่นเองแต่อย่างน้อยๆแหละครับการเงินที่คุณรอคอยอย่างอาทิตย์เป็นเกษตรแบบนี้มันก็ยังเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นให้คุณลุ้นกับเขาได้อยู่นะครับนอกจากนั้นนะครับดาวพุธเองก็ถือว่ายังโคจรอยู่ในเรือนการเงินอีกด้วยการที่ดาวพุธอยู่เคียงข้างกับดาวอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่เงินแบบนี้ดาวพุธนะครับเป็นการสื่อสารการพูดจา1 กับ 4 อยู่ร่วมกันเป็นดาวคู่วิชาการอยู่ในเรือนธาตุไฟอย่างเรือนราศีสิงห์แบบนี้จะเป็นจุดของการที่จะทำให้ชีวิตของคุณเวลาพูดจาหรือนำเสนอหรือประชาสัมพันธ์หรือพูดอะไรไปแล้วแต่ก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับการร้องขอความสำเร็จด้านการเงินคุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวเพราะเนื่องจากว่าดาวพุธในตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ดีมากนะครับติดตำแหน่งอุจจาวิราชมหาจักรและก็ราชาโชคอีกด้วยส่งผลทำให้นะครับคำพูดคำจาเป็นเอกเลยทีเดียวคือพูดจาแล้วได้เงินได้ทองยิ่งเจอกับดาวการประกบคู่กับดาวอาทิตย์เป็นดาวการเงินแบบนี้ก็ยิ่งแล้วใหญ่กันเลยทีเดียวครับที่จะส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวของการพูดจาเปรียบเสมือนกับการที่พูดได้ว่าเป็นสาลิกาลิ้นทองกันเลยทีเดียวครับสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ทุกอย่างที่คุณพูดออกไปส่วนใหญ่จะได้เงินเกิดขึ้นนั่นเองส่งผลลัพธ์ทำให้นะครับอิทธิพลของชาวราศีกรกฎในเรื่องราวด้านการเงินของคุณในเดือนนี้นับว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆและคุณก็ประสบความสำเร็จได้อย่างเป็นชิ้นเป็นอันกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะหลังจากวันที่18สิงหาคมเป็นต้นไปนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีกรกฎกันบ้างสำหรับความรักของชาวราศีกรกฎก็ถือว่าในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นความรักที่ดูอาจจะอืดๆนิดนึงจืดชืดนิดนึงมีเรื่องราวให้คุณไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่านะครับดาวเกตมากุมชะตาของคุณพวกดาวเกตนะครับเป็นดาวความคิดเยอะความคิดมากความเซนซิทีฟการขี้น้อยใจและก็ความรู้สึกที่ค่อนข้างติดลบฉะนั้นการที่ดาวเกตนะครับมาอยู่กับคุณมันก็จะทำให้คุณเองมีภาวะอึดอัดหรือไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับความรู้สึกต่างๆอารมณ์ต่างๆจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะความรักนะครับที่จะทำให้คุณรู้สึกถึงการที่อาจจะมีความอึดอัดมีความน้อยอกน้อยใจเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักได้ด้วยเช่นเดียวกัน ยิ่งนะครับดาวประจำตัวด้านความรักคือดาวเสาร์โคจรไปอยู่ในเรือนมรณะก็ยิ่งแล้วใหญ่ที่จะส่งผลลัพธ์ให้คุณมองติดลบนิดนึงเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้น นะครับต้องรอนิดนึงรอให้ดาวศุกร์เข้ามาก่อนซึ่งดาวศุกร์นะครับจะยกเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกรกฎอีกครั้งด้วยการพักองศาย้ายเดินถอยหลังเข้าไปสู่ในเรือนกรกฎในวันที่ 27 นะครับสิงหาคมในเวลา 9:18 น.จังหวะที่ดาวศุกร์เกิดขึ้นในการทับตัวมันก็จะก่อเกิดในเรื่องราวของการที่จะทำให้ชาวราศีกรกฎเองก็จะเป็นรูปแบบของการที่คุณจะรู้สึกดีขึ้นหรือมีความสุขกับความรักมากขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงครับความรักของคุณในเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยดีนักอาจจะต้องรอถึงช่วงของปลายเดือนกันเลยทีเดียวจึงจะเริ่มดีจึงจะเริ่มขับเคลื่อนชีวิตของคุณแต่นะครับถ้าเกิดเป็นจุดที่เฝ้าระวังเลยก็คืออยู่ในช่วงตั้งแต่วันที่ 18 เป็นต้นไปนะครับเพราะว่าในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึง18 ก็ยังถือว่ามีดาวอาทิตย์มา support อยู่เรียกได้ว่าดาวอาทิตย์ก็ยังเป็นดาวของความหวังฉะนั้นนะครับถึงจะมีจุดของการน้อยอกน้อยใจจากดาวเกตแต่คุณก็ยังมีความหวังจากดาวอาทิตย์ที่ยังกุมชะตาของคุณอยู่แต่เมื่อดาวอาทิตย์ยกออกไปย้ายไปแล้วนะครับในช่วงของวันที่ 18 ช่วงเวลานั้นแหละครับที่จะทำให้คุณรู้สึกถึงความรุ่มร้อนเกี่ยวกับความรักได้หรือความไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นได้ต้องรอจนกว่าวันที่ 27 นะครับจึงจะเริ่มคลี่คลายจากดาวศุกร์ที่เข้ามาทับตัวนั่นเอง ฉะนั้นจังหวะที่คุณอาจจะต้องเฝ้าระวังนิดนึงก็คือตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคมจนถึงวันที่ 27 สิงหาคมในช่วงเวลา 9:18 น.นั่นเอง นะครับเพราะว่าหลังจาก 27 สิงหาคมเป็นต้นไปเมื่อศุกร์ยกเข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มคลี่คลายและก็จะเริ่มดีขึ้นนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนสิงหาคมนี้ก็ถือว่าในเดือนสิงหาคมนี้สำหรับชาวราศีกรกฎถือว่าคุณเองยังมีชีวิตที่ดีอยู่การขับเคลื่อนชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นการงานก็จะมีโอกาสก้าวหน้าและก็ประสบความสำเร็จกับเขาได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวด้านการเงินยิ่งดีขึ้นไปใหญ่นะครับเพราะการเงินอยู่ในจุดที่เรียกว่าทั้งมีทั้งโชคลาภและก็มีเรื่องราวของเงินก้อนใหญ่ก้อนโตที่คุณจะสามารถหยิบจับกับเขาได้เช่นเดียวกัน ก็จึงนับได้ว่านะครับในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเลยทีเดียวอาจจะติดขัดความรักนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เป็นการติดขัดที่รุนแรงอะไรหรอกครับสุดท้ายก็ผ่านไปได้อยู่ดีจึงนับได้ว่านะครับสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนสิงหาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีกรกฎนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว add ไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ